มีใครเคยเจอปัญหาถ่ายรูปให้เพื่อนหรือแฟนไม่สวยบ้างไหมคือบางทีเราก็ตั้งใจถ่ายรูปให้แล้วแหละ แต่บังเอิญตอนกดแชะเนี่ยนายแบบนางแบบที่เราถ่ายให้เนี่ยดันหลับตาซะอย่างนั้น เนี่ยใครเจอปัญหาแบบเนี้ยบอกเลยว่าพี่อู๋มีวิธีแก้ ก็อย่างเมื่อเร็วๆเนี้ยเพื่อนพี่อู๋เนี่ยมาหาพี่อู๋คือเขาเนี่ยไม่ได้ขอให้ถ่ายรูปให้หรอก แต่เราเป็นเจ้าบ้านอะนะเขาอุตส่าห์มาไกลทั้งที เราก็เลยอาสาถ่ายรูปให้ แล้วสถานที่ที่ไปแต่ละแห่งเนี่ยก็ไปรอบเดียวไงคะ ถ้าหากว่าถ่ายภาพไม่สวยแล้วต้องมาถ่ายซ่อมเนี่ยจะรู้สึกไม่ดีอะหมายถึงตัวพี่อู๋นะที่รู้สึกไม่ดีว่าถ่ายรูปให้เขาไม่สวย ส่วนเพื่อนของพี่อู๋นั้นเขาไม่ซีเรียสอะไรหรอก แต่ในความคิดของพี่อู๋อะรูปภาพก็เหมือนการบันทึกความทรงจำอะเนาะ ก็เลยอยากให้เขามีภาพสวยๆเก็บไว้ วิธีของพี่อู๋ทำไงรู้ไหมคะ ระหว่างที่พาเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆเนี่ย พี่อู๋ก็กดถ่ายวิดีโอไว้แบบ 2-3 วิ คือกดถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นช็อตสั้นๆนะคะ ข้อดีของการกดถ่ายเป็นวิดีโอเนี่ย เราสามารถเลือกภาพได้ จากนั้นเนี่ยค่อยมาคัดเลือกเอาก็ได้ว่าเราจะเอาภาพตรงจุดไหนของวิดีโอ ขอเอาภาพของตัวพี่อู๋เองเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะว่าภาพที่ได้อาจจะประมาณเนี้ยลองเอาไปใช้กันได้นะคะ ขอบอกว่าไม่ต้องใช้ฝีมือมาก เพราะพี่อูเองก็ไม่ถนัดถ่ายรูปเหมือนกันก็เลยใช้วิธีเนี้ย